ครับอันดับแรกนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าสารละลาย สารละลายคือสารเนื้อเดียวนะครับที่มีองค์ประกอบตั้งแต่2อย่าง นั่นคือตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลาย อันดับแรกที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องของสารละลาย เรามาดูก่อนว่าตัวทำละลายคืออะไรตัวถูกละลายคืออะไร โดยหลักการในการพิจารณาเราจะแบ่งได้ออกเป็น2อย่าง คือ 1 พิจารณาจากปริมาณของสารนะครับและอันที่ 2 พิจารณาจากสถานะของสารที่เราใช้กันมากนะครับเราจะพิจารณาจากสถานะของสารโดยนะครับตัวของสารละลายเป็นสถานะใดตัวทำละลายจะมีสถานะเดียวกันกับตัวของสารละลาย ยกตัวอย่างเช่นน้ำเกลือ น้ำเกลือนะครับเราจะเห็นว่าส่วนผสมน้ำเกลือจะเกิดจากน้ำแล้วก็เกลือ โดยที่สารละลายทั้งหมดมีสถานะเป็นของเหลว นะครับ น้ำเกลือมีสถานะเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นตัวที่มีสถานะเดียวกันกับตัวของสารละลายตัวนี้จะเป็นตัวทำละลายเราจะเห็นว่าเกลือมีสถานะเป็นของแข็ง น้ำมีสถานะเป็นของเหลวเราจะทำให้น้ำเกลือตัวของน้ำที่เป็นตัวทำละลายของสารละลายน้ำเกลือ นะครับหรือเราจะพิจารณาจากเช่นตัวของ น้ำเชื่อมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ น้ำเชื่อมมีสถานะเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นตัวทำละลายคือสารที่มีสถานะเดียวกัน กับตัวของสารละลายเพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นตัวทำละลายของสารละลายน้ำเชื่อมเช่นเดียวกันนะครับปัจจัยที่2นะครับ ปัจจัยที่2ก็คือตัวของปริมาณ นะครับโดยที่สารที่มีปริมาณต่างกันเนี่ย ตัวที่มีอัตราส่วนหรือมีปริมาณมากที่สุดตัวนั้นจะเป็นตัวทำละลายอย่างสารละลายตัวของนาคนะครับที่เกิดจากการรวมกันระหว่างองค์ประกอบ3อย่างนะครับคือทองแดงทองเหลืองแล้วก็เงินนะครับจะรวมกันเป็นอัตราส่วนของสร้อยที่เป็นนาคเพราะฉะนั้นตัวที่มีปริมาณมากที่สุดตัวนั้นจะเป็นตัวทำละลายและอีก2ตัวจะเป็นตัวถูกละลายนะครับอันดับต่อไปพอเราเข้าใจแล้วว่า สารละลายเกิดจากตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลายนะครับในระดับชั้นนี้เราจะทำการเรียนรู้กันใน1หน่วยก็คือหน่วยของความเข้มข้น ความเข้มข้นของสารคืออะไรความเข้มข้นของสารก็คือการเปรียบเทียบปริมาณว่าสารละลาย A กับสารละลาย B ใครมีความเข้มข้นมากกว่ากัน นะครับอย่างเช่นนะครับสารละลายที่เรานำน้ำเฮลซ์บลูบอยมาเทใส่ในสารละลายถ้าน้ำเฮลซ์บลูบอยมีสีเข้มเราก็จะบอกว่าสารละลายน้ำเฮลซ์บลูบอยที่มีสีแดงมากตัวนี้จะมีความเข้มข้นมากกว่าสารละลายที่มี น้ำเฮลซ์บลูบอยที่จางลงนะครับ อันนี้เป็นการมองด้วยตาเปล่าคร่าวๆนะครับแต่สำหรับในชั้นนี้ที่เป็นระดับชั้นม.ต้นนะครับเราจะทำการเรียนการสอนนะครับใน1หน่วยก็คือความเข้มข้นร้อยละ โดยความเข้มข้นร้อยละเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ตัว 1. ความข้นร้อยละโดยมวล 2. โดยปริมาตรและ 3 โดยมวลต่อปริมาตรเรามาดูนะครับวิธีการเตรียมสารละลายนะครับในหน่วยของร้อยละโดยมวล เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งการเตรียมความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลหมายความว่าอะไรหมายความว่าในสารละลาย100ส่วนนะครับมีสารนั้นอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนอาจารย์จะขอยกตัวอย่างเป็นสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะครับเข้มข้น 15% โดยมวลหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าอาจารย์ชั่งโซเดียมคลอไรด์15 กรัมนะครับอาจารย์จะเติมน้ำ ซึ่งเป็นตัวทำละลายเข้าไปทั้งหมด85 กรัม นะครับ แสดงว่าสารละลายทั้งหมดของอาจารย์จะรวมเป็น100 กรัมจากการที่ชั่งโซเดียมคลอไรด์15 น้ำอีก85 กรัมนะครับทำการละลายเราจะได้ออกมาเป็น ความเข้มข้นของสารละลายใน ความเข้มข้นโซเดียมคลอไรด์ 15% โดยมวล นะครับ ตรงตามความหมายของสูตรก็คือ100 ส่วนมีโซเดียมคลอไรด์อยู่15 ส่วนน้ำอยู่85 ส่วนนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตรหลักการพิจารณาเหมือนกัน หมายถึงร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับนะครับปริมาตรของตัวถูกละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายนะครับคูณด้วย100ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่า อาจารย์จะต้องการเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริก 15% โดยมวลหมายถึงสารละลายทั้งหมด100 ลูกบาศก์เซนมีเนื้อสารไฮโดรคลอริกอยู่15 ลูกบาศก์เซนมีน้ำละลายอยู่85 ลูกบาศก์เซน ยกตัวอย่างจากชีวิตประจำวันแล้วกันณตอนนี้นะครับเราจะมีการ พูดถึงเอทานอลเข้มข้น 75% โดยปริมาตรนะครับหมายถึงอะไรหมายความว่าเราปิเปตเอทานอลมาทั้งหมด75 ลูกบาศก์เซน เตรียมสารละลายโดยการเติมน้ำอีก25 ลูกบาศก์เซนนะครับจะได้เป็นเอทานอลเข้มข้น 75% โดยปริมาตรนะครับ ตัวหน่วยสุดท้ายที่เราพูดถึงนะครับก็คือหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร หมายถึง ปริมาณของตัวถูกละลาย ต่อปริมาณของสารละลายใน100ส่วนยกตัวอย่างเช่นสมมติอาจารย์ต้องการเตรียมสารละลายกลูโคสนะครับ 15% โดยมวลต่อปริมาตร ในสารละลายหมายความว่าอะไรหมายความว่าในสารละลายทั้งหมด100ลูกบาศก์เซนมีเนื้อสารกลูโคสอยู่ทั้งหมด15กรัม เป็นไปตามสูตรนี้ก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวถูกละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในการเตรียมเช่น อาจารย์ต้องการเตรียมนะครับสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับ 5% โดยมวลต่อปริมาตรหมายความว่า อาจารย์ต้องการชั่งคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับจำนวน5กรัม ละลายจนมีปริมาตรของสารละลายทั้งหมด100ลูกบาศก์เซนอาจารย์จะได้ความเข้มข้นของสาร คอปเปอร์ซัลเฟต 5% โดยมวลต่อปริมาตรนะครับ จากนั้นนะครับที่เราเรียนเนื้อหากันไปแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าจากองค์ความรู้นะครับในระดับชั้นม.ต้นที่เราได้เรียนรู้กันไปเนี่ยเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีการทำการทดลองโดยการนำความรู้เกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเราอาจจะเคยเห็นมาแล้วบ้างนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่สิ่งนี้จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดของลพบุรีก็คือการย้อมสีเส้นด้ายฝ้ายจากสีธรรมชาตินะครับโดยการที่อาจารย์นำมา ทำการทดลองร่วมกับการหมักดินสอพองซึ่งเป็นหนึ่งในของขึ้นชื่อจังหวัดลพบุรีแล้วก็มีการเพิ่ม คุณสมบัติบางประการให้กับเสื้อผ้านั้นด้วย สำหรับการย้อมสีเส้นด้ายฝ้ายจากสีธรรมชาตินะครับจะเป็นการนำเอาสีนะครับจากธรรมชาติเช่นพืชสัตว์นะครับมาใช้ในการย้อมโดยเทคนิคที่เราใช้ในการย้อมนะครับเราจะเป็นการประยุกต์ใช้เรื่องของความเข้มข้นโดยที่จะมีสารละลายทั้งหมด2ตัวนะครับตัวที่1เราเรียกมันว่าน้ำย้อมน้ำย้อมนะครับเป็นการนำพืชหรือสัตว์นะครับนำมาแช่กับน้ำโดยกรรมวิธีที่เราจะยกตัวอย่างนะครับจะเป็นการเตรียมน้ำย้อมจาก กระเจี๊ยบนะครับโดยที่การนำกระเจี๊ยบที่ตากแห้งนะครับ250 กรัมทำการต้มกับน้ำนะครับ จำนวน5 ลิตรต้มเป็นเวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้นจากนั้นนำสารละลายที่ได้ไปกรองนะครับเราจะได้ น้ำย้อมตัวจากกระเจี๊ยบนะครับ จากนั้นเราจะพักไว้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เส้นด้ายฝ้ายนะครับ เส้นด้ายฝ้ายที่เราใช้ในการทำการทดลองตัวนี้ จะใช้เป็นด้ายฝ้ายนะครับ เบอร์ 10/1 โดยก่อนที่จะมาทำการทดลองนั้น เราต้องมีการทำความสะอาดด้ายฝ้าย โดยสูตรที่เราทำความสะอาดด้ายฝ้ายนะครับ เราจะใช้โซดาแอชหรือโซเดียมคาร์บอเนตนะครับจำนวน 30 กรัม กับสบู่นะครับ โดยใช้สบู่เป็นสบู่ซักผ้านะครับจำนวน 40 กรัม จากนั้นทำการต้มน้ำในน้ำ 5 ลิตรนะครับ จากนั้นเราใส่ด้ายนะครับจำนวน 5 ใจ จากนั้นต้มผ้านะครับเป็นเวลา 45 นาที จากนั้นเราจะนำผ้าที่ต้มแล้วนะครับ ขึ้นมาทำความสะอาด จากนั้นเราจะทำการไปตากนะครับ แล้วเราก็จะนำตัวของ ผ้าที่ตากเสร็จแล้วนะครับ มาทำการย้อมร่วมกับ ตัวของน้ำย้อม แล้วก็สารละลายสารช่วยติดนะครับ โดยสารละลายสารช่วยติดเนี่ยเราสามารถออกแบบการทดลองที่สอดคล้องกับความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีในการย้อมนะครับว่าในการย้อมสีธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะทำให้ดูก็คือตัวนี้จะเป็นแก่นไม้ฝางนะครับ ตัวนี้แก่นไม้ฝางโดยใช้สารช่วยติดเป็นสารละลายซิงค์ซัลเฟตนะครับ ลักษณะของการย้อมเนี่ยเราจะเห็นว่าแก่นไม้ฝางเนี่ยเราจะให้เป็นสีแดง แต่เราจะใช้สารละลายช่วยติดซิงค์ซัลเฟตในการทำให้ติดสีแดงที่เข้มมากขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูอีกพืชหนึ่งนะครับที่เรา จะให้ดูในวันนี้ก็คือเป็นสารละลายขมิ้นนะครับ สารละลายขมิ้นตัวนี้จะทำการย้อมร่วมกับ สารช่วยติดเป็นคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับ จะได้เป็นสารละลายที่ออกเป็นสีเขียวตองนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาดูตัวนี้การใช้เทคนิคของการหมักด้วยดินสอพองนะครับ ซึ่งดินสอพองเนี่ยจะเป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่นำมาใช้เป็นสารช่วยติดทำให้อาจจะเกิดเป็นสีใหม่ หรือว่าอาจจะทำให้สีของสารช่วยติด แล้วก็สีของสารย้อมเนี่ยติดสีได้ดีขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ย้อมจากขมิ้นนะคะ ผสมกับสารช่วยติดคือแมงกานีสซัลเฟตความเข้มข้น 15% เป็นเวลา 45 นาทีค่ะ ต่อมาเป็นขมิ้นนะคะ ผสมกับแมงกานีสซัลเฟตความเข้มข้น 10% 30 นาที แล้วก็เป็นขมิ้นนะคะ ผสมกับสารช่วยติดที่เป็นซิงค์ซัลเฟตความเข้มข้น 10%เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขมิ้นผสมกับสารช่วยติดที่เป็นซิงค์ซัลเฟตความเข้มข้น 5% เป็นเวลา 45 นาที ขมิ้นนะคะผสมกับ สารช่วยติดที่เป็นเฟอรัสซัลเฟตความเข้มข้น 5% 30 นาที แล้วก็ขมิ้นผสมกับสารช่วยติดเฟอรัสซัลเฟต 15% เป็นเวลา 30 นาที ร่วมกับการหมักดินสอพองค่ะ แล้วก็ขมิ้นนะคะผสมกับคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะความเข้มข้น 15% เป็นเวลา 30 นาที แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้าที่ย้อมจากขมิ้นผสมกับสารช่วยติดที่เป็นคอปเปอร์ซัลเฟต 10% นะคะเป็นเวลา 60 นาที แล้วก็ร่วมกับการหมักดินสอพองด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นพืชที่ใช้โดยแก่นฝางนะคะ ผสมกับสารช่วยติดแมงกานีสซัลเฟตค่ะ ที่มีความเข้มข้น 15%ค่ะ ใช้เวลาในการย้อม 45 นาที ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพืชแก่นฝางค่ะ ผสมกับสารช่วยติดแมงกานีสซัลเฟตนะคะ ที่มีความเข้มข้น 10%ใช้เวลาในการย้อม 30 นาทีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแก่นฝางค่ะ ผสมกับสารช่วยติดซิงค์ซัลเฟตนะคะ ที่มีความเข้มข้น 5%ค่ะ ใช้เวลาในการย้อม 45 นาที อันนี้นะคะจะเป็นพืชแก่นฝางค่ะ ผสมกับสารช่วยติดซิงค์ซัลเฟตนะคะ ที่มีความเข้มข้น 10%ค่ะ ใช้เวลาในการย้อมนะคะ 30 นาที ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแก่นฝางผสมกับเฟอรัสซัลเฟตที่มีความเข้มข้น 15%นะคะ ใช้เวลาในการย้อม 30 นาที ร่วมกับการหมักดินสอพองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแก่นฝางบวกกับเฟอรัสซัลเฟตนะคะ ที่มีความเข้มข้น 5%ค่ะ ใช้เวลาในการย้อม 30 นาที ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแก่นฝางบวกกับคอปเปอร์ซัลเฟตค่ะ ที่มีความเข้มข้น 15%ใช้เวลาในการย้อมนะคะ 45 นาที ร่วมกับการหมักดินสอพองค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นแก่นฝางค่ะ บวกกับคอปเปอร์ซัลเฟตที่มีความเข้มข้น 15%ค่ะ ใช้เวลาในการย้อม 60 นาที
ค่ะต่อมานะคะพืชที่เราใช้คือกระเจี๊ยบค่ะ สารช่วยติดนะคะ เราใช้เป็นแมงกานีสซัลเฟตค่ะ ที่ความเข้มข้น 15%ใช้เวลาหมักนะคะ 45 นาทีค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระเจี๊ยบเหมือนกันค่ะ สารช่วยติดสีนะคะ คือแมงกานีสซัลเฟตที่ความเข้มข้น 10%ระยะเวลาในการหมักคือ 30 นาทีค่ะ ต่อมานะคะพืชที่เราใช้เป็นกระเจี๊ยบเหมือนกันค่ะ สารช่วยติดนะคะ เราใช้เป็นซิงค์ซัลเฟตค่ะ ที่ความเข้มข้น 10%ใช้เวลาในการหมัก 30 นาทีค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระเจี๊ยบค่ะ สารติดสีนะคะก็คือซิงค์ซัลเฟตที่ความเข้มข้น 5%ใช้ระยะเวลาในการหมัก 45 นาทีค่ะ ต่อมานะคะพืชที่ใช้เป็นกระเจี๊ยบเหมือนกันค่ะ สารช่วยติดนะคะคือเฟอรัสซัลเฟตค่ะ ที่ความเข้มข้น 5%ใช้ระยะเวลาในการหมัก 30 นาทีค่ะ ต่อมานะคะพืชที่ใช้เป็นกระเจี๊ยบเหมือนกันค่ะ สารช่วยติดนะคะคือเฟอรัสซัลเฟตที่ความเข้มข้น 15%ใช้ระยะเวลาในการหมัก 30 นาทีค่ะ แต่ตรงนี้นะคะจะเป็นการหมักร่วมกับดินสอพองนะคะ เป็นระยะเวลา 1 คืนค่ะ ต่อมานะคะพืชที่ใช้นะคะเป็นกระเจี๊ยบค่ะ สารช่วยติดนะคะคือคอปเปอร์ซัลเฟตที่ความเข้มข้น 15%ใช้ระยะเวลาในการหมัก 60 นาทีค่ะ ต่อมานะคะพืชที่ใช้เป็นกระเจี๊ยบค่ะ สารช่วยติดนะคะคือคอปเปอร์ซัลเฟตที่ความเข้มข้น 10%ค่ะ ระยะเวลาในการหมักนะคะ 60 นาที เป็นการหมักร่วมนะคะกับดินสอพองเป็นระยะเวลา 1 คืนค่ะ
และนี่นะคะก็คือตัวอย่างผ้ามัดย้อมนะคะ โดยพืชในการย้อมนะคะก็คือเป็นฝางค่ะ โดยใช้สารช่วยติดสีที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ลายผ้าการมัดที่แตกต่างกันค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นตัวอย่างผ้ามัดย้อม พืชที่ใช้ย้อมก็คือกระเจี๊ยบค่ะ โดยใช้สารช่วยติดสีที่แตกต่างกัน แล้วก็ลายผ้าที่แตกต่างกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นตัวอย่างผ้ามัดย้อม ที่พืชที่ใช้ในการย้อมนะคะคือขมิ้นค่ะ โดยใช้สารช่วยติดสีที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ลายผ้าที่แตกต่างกันค่ะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดเกมนะครับบอร์ดเกมจะเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่นำมาสนับสนุน ระบบความคิดของนักเรียนได้ตั้งแต่ ระดับประถมจนถึงมัธยมแล้วก็มหาลัยนะครับตัวบอร์ดเกมตัวนี้จะถูกสร้างขึ้นมาจากองค์ความรู้แล้วก็ผลการทดลองนะครับผลการทดลองเกี่ยวกับการย้อมผ้าเมื่อสักครู่นะครับโดยที่บอร์ดเกมตัวนี้เป็นเกี่ยวกับการย้อมผ้าจากกระเจี๊ยบ นะครับโดยที่อันดับแรกนะครับเราจะมาแนะนำตัวละครนะครับตัวละครจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับจะเริ่มจาก การ์ด A การ์ดตัวละครจะเป็นใบนี้นะครับ โดยที่จะมีตั้งแต่ A ถึง F นะครับโดยที่การ์ด A B C นะครับจะเป็นเกี่ยวกับความสามารถในการเป็นสารช่วยติดในความข้นต่างๆหมู่บ้าน A นะครับจะมีความสามารถในการเป็นสารช่วยติดทั้งหมด 5% นะครับหมู่บ้าน B 10% หมู่บ้าน C อีก 15% จากนั้น A B C จะเป็นความเข้มข้นของสารนะครับ D dog E แล้วก็ F นะครับจะเป็นความสามารถในการทำการทดลองที่เวลาต่างๆตั้งแต่ 30 นาที 45 นาที แล้วก็ 60 นาทีนะครับความสามารถทั้ง2ตัวนี้จะประกอบกันมาเป็น1เงื่อนไขของการย้อมผ้า ในตารางตัวนี้นะครับโดยที่อาจารย์จะยกตัวอย่างตัวนี้ เช่นช่องนี้นะครับการย้อมจะได้ สีเส้นด้ายฝ้ายตามในรูปนี้จะต้องใช้ความเข้มข้นของเฟอรัสซัลเฟตนะครับโดยในการย้อมเนี่ยจะต้องมีสภาวะ2ตัวก็คือน้ำย้อมจะต้องต้มเป็นเวลา30นาทีแล้วก็ 5% 30 นาทีและ 5% เราก็ต้องมาดูว่า30นาทีตัวนี้มันคือความสามารถของหมู่บ้าน D-Dog และ 5% เป็นความสามารถของหมู่บ้าน A เพราะฉะนั้นในการ จะ ชนะช่องนี้หรือได้แต้มในช่องนี้เราต้องทำการใช้ความสามารถของหมู่บ้าน A และ D-Dog โดยที่ถ้าผู้เล่นนะครับทอยไปสมมุติผู้เล่นที่มี A อยู่แล้วสามารถจ้างแค่หมู่บ้าน D-Dog เพียงหมู่บ้านเดียวนะครับโดยที่ในการปิดดีลตัวนี้นะครับเราจะทำการเปิดการ์ดตัวนี้เราจะเรียงลำดับในแต่ละช่องจะมีจำนวนเงินที่แตกต่างกันอย่างเช่นตัวนี้1เหรียญแทน 20M นะครับตัวนี้ถ้าชนะช่องนี้ได้จะได้ทั้งหมด4เหรียญ4เหรียญนั่นหมายความว่า ช่องนี้อำนาจในการต่อรองของเงินช่องนี้จะเท่ากับ 80M โดยที่ถ้าสมมุติว่า A เป็นคนทอยนะครับ A ต้องจ้างแค่ D-Dog คนเดียวนะครับ D-Dog สามารถเรียกเงินจาก A เท่าไหร่ก็ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าได้ทั้งหมด 80M D-Dog เรียกทั้งหมด 30M ถ้า คนที่เป็นคนปิดดิวยอมหมายความว่า คนที่เป็นคนดิวจะได้ทั้งหมด 50M และ D-Dog จะได้ 30M ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าดิวได้นะครับเราจะทำการหงายการ์ดตัวนี้ หงายการ์ดไว้นะครับหมู่บ้าน A เป็นสีแดง นะครับเราจะทำการหยิบบ้านสีแดงนะครับหนึ่งหลัง มาวางอยู่ด้านนี้นะครับ และคุณสมบัติพิเศษจะได้เหรียญเงินทั้งหมด1เหรียญ โดยคุณสมบัตินะครับในการเป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเหรียญเงินนะครับแทนศักยภาพของหมู่บ้านใดก็ได้เพียง1หมู่บ้าน A ถึง F ได้หมดเลย นะครับแต่สำหรับเหรียญทองนะครับมีความพิเศษคือสามารถแทนหมู่บ้านได้2หมู่บ้าน หรือ เหรียญทองจะแทนศักยภาพในการหมักดินสอพองก็ได้ นั่นหมายความว่าการปิดการ์ดการหมักดินสอพองตามมุมทั้ง4มุมนี้ จะต้องใช้เหรียญทองเท่านั้น เราจะทำการแกล้งเพื่อนก็ได้โดยใช้การ์ดเหรียญทอง1เหรียญโดยการ บล็อก เราใช้คำว่าบล็อกนะครับ F ต้องการแกล้งไม่ให้ D-Dog ใช้ได้ F บล็อก D-Dog ก็ได้นะครับเพื่อบังคับ ให้จ้างตัวเองนะครับสำหรับใครเป็น head ของการปิดดิวนะครับใครเป็นคนเปิดใบดิวได้นะครับ จะได้เหรียญพิเศษอันนี้ไป1เหรียญนะครับแต่ผู้เล่นบางคนนะครับสามารถ แย่งการดิวหมายความว่า ถ้าไม่ต้องการไม่พอใจที่จะให้ A ดิวสมมุติ C Cat ต้องการดิวเอง C Cat ยอมทิ้งเหรียญทอง1เหรียญ นะครับในการเป็นเจ้าของการดิวโปรเจกต์นั้นในการพัฒนาเฉดสีในโปรเจกต์นั้นก็ได้ นะครับจากนั้นสมมุติว่าการ์ดช่องนี้มีคนเดินไปแล้วเดินมาตกช่องที่มีคนปิดดิวไปแล้วมีเจ้าของที่แล้วนะครับ คนที่ไปเดินตกในพื้นที่ของเพื่อนนะครับต้องจ่าย 20M นะครับก็คือตามใบที่เราหงายขึ้นมานะครับโดยในการเล่นเล่นไปเรื่อยๆจบเกมเมื่อไหร่ นะครับเราจะนับเงินใครเงินสูงสุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ และสำหรับตรงมุมนะครับเราจะมี จุดพิเศษนะครับจุดที่1จะเป็นตัวนี้ ในช่องแรกนะครับในช่องที่มีรูปคนเอาปืนจี้นะครับคนเอาปืนจี้ตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่เราเรียกว่าปล้น เราสามารถดิวก็ได้หรือจะปล้นก็ได้สำหรับการปล้นนะครับจะได้คุณสมบัติของ เหรียญเงิน1เหรียญเหรียญทอง1เหรียญจะปล้นผู้เล่นคนไหนก็ได้1คนสำหรับการเดินมาสมมติตกในจุดที่มีการพาดบันได นะครับจะมีลูกศรกำกับ สมมติว่าตกในช่องนี้นะครับตกในช่องนี้ สามารถอยู่ในช่องนี้ก็ได้หรือเราจะเคลื่อนตัวเองมาอยู่ในช่องนี้ก็ได้อันใดอันหนึ่ง แค่อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในการพาดบันไดจะมี1จุดนะครับและ2จุดตรงนี้ จากนั้นจุดคุณสมบัติพิเศษตัวที่3รูปเครื่องบินนะครับรูปเครื่องบินตัวนี้เมื่อมาตกตรงนี้ผู้เล่นสามารถเคลื่อนที่ไปการ์ดใดก็ได้ที่อยู่ในเกม สมมติเราปิดดิวใบนี้ได้นะครับเราจะให้ผู้เล่นคนที่ปิดดิวได้ทอยการ์ดถ้าเป็น1หรือ2นั่นหมายความว่าเกมยุติทันที แต่ถ้าไม่ได้1หรือ2เราก็จะเล่นต่อ ในกรณีที่การ์ดปิดดิวหมด เราจะวนรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็นับจำนวนเงินที่มีเกมตัวนี้จึงสามารถได้ตั้งแต่การวางแผนจนถึงเนื้อหาทางวิทยาศาสตร์ความเข้มข้นการ ย้อมสีเส้นด้ายฝ้ายจากสีธรรมชาติแล้วก็จะปรับทัศนคติของผู้เรียนให้ชอบวิทยาศาสตร์และมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว